สวัสดีครับเช้ามื้อนี้วันที่สิบสามกรกฎาคมสองห้าหกห้าครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งข้าวครับกขหก อายุสี่สิบห้า สี่สิบหกมื้อครับหลังจากปักดำ วันที่ยี่สิบเจ็ดก็ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมครับ มื้อนี้วันที่สิบสามกรกฎาคมครับ อายุข้าวสี่สิบห้ามื้อครับหลังจากปักดำ ใส่รถดำครับ เขาก็จะเป็นแถวครับ เขากขหก สี่สิบห้ามือครับหลังจากปักดำครับ พอดีครับฝนตกมาช่วง ใกล้ๆเขาพรรษาครับหน้าแปลงนี้เคยแห้งแล้งครับ นี่ครับที่ไทยเบื้องตอนนั้นครับ เริ่มได้ดำแล้วครับ ฝนธรรมชาติครับ ฝนทิ้งช่วงไปเดือนหนึ่งครับมิถุนาครับช่วงฝนทิ้งช่วงบ่มีฝนเลย ครับเพิ่งได้ดำครับ ครับเพิ่นกำลังลกกากันอยู่ครับ ฟังทางนั้นครับ เพิ่นใส่ดำแบบใส่ก้นดำครับ สำหรับแปลงนี้ใส่แบบ ใส่รถดำครับ ช่วงนั้นฝนมาหัวปีพอดี ได้ดำทุลักทุเลอยู่ครับได้สูบน้ำใส่ช่วงฝนทิ้งช่วงไป ครับ ครับอายุเขาสี่สิบ หกมือครับสี่สิบห้า สี่สิบหกมือครับ เขากอคอหกเขาเหนียวครับ ประมาณนี้ครับ สูงแล้วครับถ่วมมันแท้แล้วครับ ครับ ไม่ได้ใส่สารเคมีฆ่าหญ้าครับ ก็จะมีพวกตอพวกแมลงต่างๆครับที่มันค่อยมากินเพลี้ยกินแมลงครับ ถือว่าดีในวิธีหนึ่งครับแบบธรรมชาติครับ ครับธรรมชาติบ้านเฮาครับฝนกำลังสิมาครับ ช่วงเข้าพรรษาครับ วันนี้วันที่สิบสามครับมื้ออื่นวันเข้าพรรษาครับวันที่สิบสี่ครับ ครับขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมครับ ครับสวัสดีครับ